สวัสดีค่ะ วันนี้ จะมา โชว์นะคะ ทุเรียนกวนที่ซื้อมานะคะ จาก ข้างทางที่เมืองจันทร์ นะคะ นี่ซื้อมาเหมือนก้อนปกติเนี่ยค่ะถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะก้อนละประมาณครึ่งกิโลราคา100 บาทนะคะบอกหมอนทองแท้กวนเองชาวบ้านกวนเองนะคะก็เลยคิดว่าต้องอร่อยแน่ๆเพราะเมืองจันทร์ทุเรียนเยอะนะคะเขาก็คงแบบว่าเหลือมากมายแล้วก็มาทำเป็นทุเรียนกวนแปรรูปมันจะได้ไม่เสียหายนะคะ ก็เลยช่วยซื้อมาและเป็นคนที่ชอบกินทุเรียนกวนด้วยนะคะเป็นเรื่องปกติ จะให้ดูว่าเนี่ยจริงๆแล้ว มันก็ดูไม่ยากนะคะแต่ว่าด้วยความที่ไว้ใจไม่ได้สังเกตอะไรเห็นอายุเยอะมากแล้วนะคะก็เลย ซื้อมาเลยโดยไม่ดูแต่ถ้าดูชัดๆเนี่ยก็จะเห็นนะคะตั้งแต่แรกแล้วว่าเนี่ยไส้มันจะออกมาอย่างนี้ไส้มันนะคะหรืออะไรก็ไม่ทราบไม่แน่ใจ ก็เลยเริ่มไม่ไว้ใจและไม่ชิมไม่อะไรทั้งสิ้นทิ้งนะคะ ซื้อมาทั้งหมด4ก้อน อีกก้อนหนึ่งทิ้งไว้ไปให้พ่อทานแต่โทรไปบอกพ่อแล้วให้เอาทิ้งไป นะคะ2ก้อนที่แกะมาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปก็ เนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ ทิ้งหมดนะคะข้างในเดี๋ยวก้อนนี้จะแกะให้ดูกันชัดๆเลยนะคะความจริงเนี่ยคือเตือนไว้นะคะถ้าสังเกตกันชัดๆสังเกตกันให้ดีๆก็จะเห็นนะคะว่ามันจะมีแบบสีคล้ำๆอยู่ข้างใน นะคะจับดูดีๆก็ได้นะคะ ไม่ต้องรีบซื้อเหมือนดิฉันนั้นรีบซื้อค่ะแต่ก็ดีเป็นอุทาหรณ์จะได้มาเตือนไว้นะคะ แต่คิดว่าคงไม่เป็นทุกเจ้ามั้งคะแต่ว่านิสัยแบบนี้คืออาจจะทำให้เจ้าอื่นเสียหายได้นะคะอยู่ข้างทางแถวเมืองจันทร์นะพิกัดไหนจำไม่ได้แต่รู้จะเป็นเพิงนะคะไม่แน่ใจว่าเลยแยกเมืองจันทร์หรือหลังก่อนหรือหลังแยกเมืองจันทร์นะคะ นี่เห็นชัดเลยนะคะสีดำตรงนี้ แกะให้ดูนะคะ นี่ มันค่ะอยู่ข้างใน นี่ค่ะ ทุเรียนก็เยอะนะคะแถวเมืองจันทร์แต่ทำไม ทำกันแบบนี้เนาะ คือว่าหลอกลูกค้าขาจรนะคะที่แบบ ไม่รู้เรื่องขับผ่าน อยากซื้อเพราะว่ามันไม่มีปัญญากลับไปที่เดิมอีกแล้ว นะคะแต่ถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะไปนะคะแต่พอดีตอนนี้กลับมาสวีเดนแล้วก็เลยไม่ได้ไป นะคะอาจจะไปถามว่าอ้าวทำไมทำกันอย่างนี้นะคะ ไม่ได้เจ็บใจอะไรค่ะมันเสียน้ำหนักที่แทนที่จะขนอย่างอื่นมาได้นะคะอย่างเช่นปลาร้าสับอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะก็ อยากจะเตือนไว้นะคะก็ดูให้ดีๆนิดนึงเป็นอุทาหรณ์ดิฉันพลาดมาแล้ว นะคะ คือไม่เกี่ยวว่าเรียนจบอะไรมานะคะแต่ก็โดนแม่ค้าข้างทางหลอกมาแล้วนะคะหลอกได้สำเร็จ นะคะขอบคุณมากค่ะ